วันนี้เวลา 7 นาฬิกาไฮโซปอและโรเบิร์ตได้เดินทางมายังโรงพักสภ.เมืองนนทบุรีในชุดขาวบวชพราหมณ์เพื่อเข้ารายงานตัวตามเงื่อนไขที่ขอยื่นประกันตัวกับพันตำรวจโทสมุทรเกตยา รองผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเป็นครั้งที่2โดยทั้งสองคนใช้เวลาในการรายงานตัวประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะเดินทางกลับไปปฏิบัติธรรมต่อที่พุทธสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีทั้งนี้ทั้งสองยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดโดยนัดครั้งต่อไปทั้งสองคนจะต้องมารายงานตัวในวันที่ 2 เมษายน ส่วนคุณแม่ของน้องแตงโมนะคะเข้ายื่นหนังสือถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่ภนิดาโดยวันนี้ 28 มีนาคมเวลา 14 นาฬิกาคุณแม่เดินทางไปพร้อมกับทนายเดชาไปยังรัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือถึงประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาในการขอถอนเรื่องคดีแตงโมออกจากกมธ.และขอให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาหยุดแทรกแซงการทำงานของตำรวจทันที และนอกจากนี้จะยื่นถอดเต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกรออกจากผู้สังเกตการอีกด้วยแม้ว่าก่อนหน้านี้การประสานเชิญหมอพรทิพย์เข้ามาเกี่ยวข้องคดีจะเป็นความต้องการของคุณแม่เองโดยให้เหตุผลว่ามีความเชื่อมั่นในหมอพรทิพย์ก็ตาม
ซึ่งคุณแม่ของแตงโมก็เผยว่าสิ่งที่ต้องการก็คือให้ตำรวจเนี่ยทำงานคดีของแตงโมแต่เพียงผู้เดียวแต่มันเกิดมีปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาก็เลยปรึกษาทนายเดชาแล้วก็คุยกันว่าจะทำอย่างไรดีเพราะว่ามันยุ่งเหยิงเกินไปนะครับมีคนแทรกแซงมีความไม่พอใจอะไรกันเกิดขึ้นนะฮะจึงตัดสินใจมายื่นเอกสารถอดถอนเพื่อความให้ทุกเรื่องเนี่ยให้มันเรียบร้อยลง ทั้งนี้นะครับการยื่นหนังสือของคุณแม่ของแตงโมเนี่ยเพื่อร้องเรียนขอความเป็นธรรมและขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคดีการเสียชีวิตของลูกสาวพร้อมเผยว่าไม่พอใจที่คุณหมอพูดถึงรายละเอียดของการชันสูตรศพกับสื่อและอยากให้คนที่มาเกี่ยวข้องหรือว่าคนที่มีข้อเกี่ยวข้องเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการสัมภาษณ์เพราะเกรงว่าจะไปกระทบกับคดีมากันที่คุณเต๊ะ ศตวรรษนะฮะคุณแม่ก็ไม่รู้จักนะครับมีหนังสือเนี่ยขอให้คุณเต๊ะเนี่ยร่วมสังเกตการในการชันสูตรศพร่วมกับคุณหมอพรทิพย์ตอนแรกเนี่ยเขาเข้ามาคุยเพราะว่าเขาได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ธงชัย นะครับเราก็นับถืออาจารย์ธงชัยเนี่ยแหละอาจารย์ก็แนะนำมาเราก็ทำคุณแม่ก็เซ็นให้พร้อมกับเผยว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจทำงานคดีใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภายืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงคดีน้องแตงโมหรือการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดนะครับพร้อมกับชี้แจงว่าการทำหน้าที่ในการสืบหาข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนั้น เป็นไปเพื่อความยุติธรรมต่อประชาชนทุกคนพร้อมกับยืนยันสามารถเรียกร้องถอดถอนคดีจากกมธ.ได้โดยสามารถดำเนินคดีการยื่นเรื่องถอดถอนตามขั้นตอนแต่หลังจากนี้จะไปหารือในที่ประชุมวันจันทร์หน้าครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ